สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะเอาเรื่องราวของกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกามาเล่าให้ฟังนะครับจะพาไปดูว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างท่ามกลางความตึงเครียดจากสถานการณ์ทั่วโลกและแน่นอนว่ากองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับจะมีบทบาทในสถานการณ์แน่ๆเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกามีความหลากหลายมากนะครับและยุคนี้เป็นยุคของเครื่องบินสเตลท์แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับในอนาคตเนี่ยเครื่องบินสเตลท์จะเป็นอย่างไรบ้างกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาได้รับ F-15EX ชุดแรกไปแล้วนะครับเมื่อหลายวันก่อนและก็มีแผนจะเข้าประจำการจำนวนมากพอสมควรทำให้ต้องปลดเครื่องบินเก่าบางส่วนออกไปบ้างนะครับในตอนแรกนี่คาดว่าจะเป็น F-15 Eagle รุ่นเก่าเพื่อลดค่าใช้จ่ายในกองทัพอธิบายเพิ่มเติมนะครับ F-15EX รุ่นใหม่เนี่ยเป็นรุ่น2ที่นั่งเท่านั้นนะครับไม่มีรุ่นที่นั่งเดียวหมายความว่าเน้นการโจมตีภาคพื้นดินเนี่ยเป็นหลักนะครับถามว่ารบกลางอากาศได้ไหมก็ตอบว่าได้แล้วครับแต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยจะน้อยกว่ารุ่นที่นั่งเดียวเพราะว่ารุ่น2ที่นั่งน้ำหนักเยอะกว่านะครับมีคนถามว่ารุ่น2ที่นั่งนักบินที่2เนี่ยมีหน้าที่อะไรหน้าที่หลักก็คือควบคุมระบบอาวุธนะครับเพราะว่าการโจมตีภาคพื้นเนี่ยรายละเอียดต่างจากการรบกลางอากาศ F-15EX มาแบบนี้สดใหม่ให้เยอะกว่านะครับในบรรดาตระกูล F-15 ทั้งหลายที่เป็นคนเก่าเนี่ยต้องมีคนโดนปลดแล้วครับเพราะว่าเก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ปัญหาเรื่องงบประมาณนั่นเองเพราะว่างบส่วนมากเนี่ยกองทัพอากาศให้ไปกับ F-35 แล้วละครับ จากเอกสารของกองทัพนะครับตั้งใจซื้อ F-15EX 200 ลำแต่ว่าความเป็นไปได้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 144 ลำนะครับแน่นอนว่าความตั้งใจตอนแรกจะนำมาทดแทน F-15CD รุ่นเก่าแต่จากหน้าที่คุณลักษณะลัคนาราศีแล้วนะครับ F-15EX เนี่ยไปทับลายกับ F-15E Strike Eagle นั่นหมายความว่าเก้าอี้ของ F-15E Strike Eagle ก็ไม่ปลอดภัยสำหรับการมาของ F-15EX แม้โฆษกของกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับจะยืนยันว่า F-15E Strike Eagle จะปฏิบัติงานต่อไปนะครับแต่ก็ตอบไม่ได้ว่าอนาคตของ F-15E Strike Eagle เนี่ยจะเป็นอย่างไร F-15E Strike Eagle ก็คือรุ่นอัปเกรดจาก F-15D รุ่น 2 ที่นั่งนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินปัจจุบันสหรัฐอเมริกามี F-15CD นะครับ234 ลำแล้วก็ F-15E Strike Eagle 218 ลำนะครับ โดยบริษัท Boeing อธิบายว่า F-15EX รุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเครื่องบินแบบ Multi-Role นะครับหรือว่าเครื่องบินหลายบทบาทไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นแบบไหนไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นเครื่องบินของอากาศหรือว่าเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินนะครับในสมัยก่อนเนี่ยกองทัพคิดจะนำ F-22 Raptor มาทดแทน F-15 Eagle ทั้งหมดที่มีนะครับแต่ว่าทำไม่ได้ต่อมาต้องการนำ F-35 เข้ามาแทนอีกครั้งนะครับแต่ว่า F-35 เนี่ยคิดใหญ่กว่านั้นนอกจากจะมาแทน F-15 Eagle แล้วนะครับยังจะมาแทน A-10 Warthog หรือว่า a-10 Thunderbolt แล้วก็ F-16 Fighting Falcon ด้วยนะครับ การมาของ EX แน่นอนว่าดีกว่ารุ่นก่อนนะครับ แต่ด้วยความที่มันมี 2 ที่นั่งเนี่ยแน่นอนว่าเน้นโจมตีภาคพื้นนะครับ แต่ความต้องการเครื่องบินครองอากาศแบบ F-15C ก็ยังอยู่ F-15C ก็คือรุ่นที่นั่งเดียวคล่องตัวนะครับ ถ้าจะเอา F-15EX รุ่น 2 ที่นั่งไปครองอากาศก็คงยากเพราะว่าหนักกว่านะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องความเร็วแล้วก็ระยะทางการบินหรือว่าพิสัยการบินด้วย F-15EX ก็ต้องมองไปที่ F-15E Strike Eagle แต่ว่า Strike Eagle ก็เพิ่งอัปเกรดมานะครับ มีอายุการใช้งานอย่างน้อยไปโน่นแล้วครับ ปี 2030 หรือว่าพศ 2573 ทีเดียวนะครับ ก็มีคำถามว่า F-15EX คุ้มค่าหรือว่าจะเป็นแค่ไหนสำหรับกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับ และ F-15EX ประหยัดงบประมาณกว่าการซื้อ F-35 ตรงไหน เพราะว่าราคาของ F-15EX ก็ไม่ได้ถูกกว่า F-35 เครื่องบินสเตลเลยนะครับ เท่าที่เราทราบคือมีการสู้กันระหว่าง Lockheed Martin ซึ่งเป็นเจ้าของ F-35 กับ Boeing ซึ่งเป็นเจ้าของ F-15 Eagle อยู่แล้วในกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับ Boeing กล่าวว่าแม้ราคาของ F-15EX เนี่ยไม่ถูกกว่า F-35 ก็จริง แต่ว่าค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงถูกกว่านะครับ โดยค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงของ F-35 อยู่ที่ 35,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ 1,85,000 บาทต่อชั่วโมง ส่วน F-15EX เนี่ยอยู่ที่ 27,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณแค่ 837,000 บาทต่อชั่วโมงเองนะครับ Lockheed Martin กล่าวโต้ว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ F-35 ค่าใช้จ่ายจะสูงอยู่นะครับ แต่ว่าในปี 2568 เนี่ย ค่าใช้จ่ายของ F-35 จะลดลงเหลือ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณแค่ 775,000 บาทต่อชั่วโมงนะครับ ถูกกว่า F-15EX อยู่ดี แน่นอนว่ากองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับต้องการ F-15EX ก็ต้องพยายามเต็มที่แล้วครับ เสียดายที่ F-15EX เนี่ยมีแค่รุ่น 2 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ มีข้อจำกัดในหน้าที่ แม้ว่าจะพยายามบอกว่าเป็น multirole หรือว่าทำหน้าที่ได้ทั้งหมดก็ตามนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยรุ่น 2 ที่นั่งจะเอาไปครองอากาศเหมือนรุ่นที่นั่งเดียวก็คงลำบากแล้วครับ ความหวังที่ F-15EX จะเข้ามาแทน F-15 Eagle ทุกลำของสหรัฐอเมริกาก็คงยากแล้วครับ ออกมาแบบนี้เป้าหมายของ F-15EX ก็คงต้องพุ่งเป้าไปที่ F-15E Strike Eagle เป็นคนแรกแล้วครับ เพื่อเพิ่มสายพันธุ์ EX ในกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาให้มากขึ้น เพื่อคานอำนาจกับ F-35 Lightning II ของ Lockheed Martin นั่นเอง